สวัสดีครับ ผมนัดปั่นไปแดกไปครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวบางแพราชบุรีนะฮะ ก็นี่คือคลองบางแพนะครับนะ ส่วนตรงนู้นนะ โรงเรียนวัดเหนือนะวันนี้ผมลงมาจากสถานีโพธารามนะ แล้วก็ปั่นมาตรงนี้นะครับ และก็เดี๋ยวจะย้อนกลับไปอีกทีนะ คือผมไม่เคยมาแถวนี้ไง ผมเลยลองขี่มาตรงนี้ก่อน แล้วค่อยย้อนกลับไปจะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เส้นนี้เส้นเนี้ย มันก็จะเลาะๆไปนะฮะ ก็จะไปออกถนนเพชรเกษมนะครับนะ จะลอดใต้สะพานไปวัดศรีอารยะได้นะครับ ก็วันนี้นะครับนะ ก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับนะเป็นก๋วยเตี๋ยวกลางบึง เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็เที่ยวกันนะครับ ก็จะไปแวะวัดหลวง แล้วก็วัดพระศรีอารยะนะครับนะ โอเค ไปกันนะครับ เพราะนี่ก็ สิบเอ็ดโมงยี่สิบแล้ว เดี๋ยวไปกินที่ร้านประมาณเที่ยงกำลังดีนะครับนะ โอเคไป ไอ้เส้นเนี้ยมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวริมบึงอยู่นะ ชื่อร้านไม้ริ้วหรืออะไรนี่แหละนะครับนะ เดี๋ยวกินก่อนเพราะผมก็หิวอะ ตั้งแต่เช้ายังไม่กินเลยเนี่ย ขึ้นรถไฟหลังสวนตอนเจ็ดโมงครึ่ง แล้ววันนี้ตื่นสายเด้อตื่นหกโมงครึ่งนะ รีบอาบน้ำแต่งตัวเนี่ยก็ออกมาเจ็ดโมงอะ เนี่ย ไปถึงก่อนรถไฟออกแค่ห้านาทีเองนะครับ กินแค่ เอ่อโค้กขวดเดียวบนรถไฟนะครับ นี่ก็หิวเต็มที่เลยนะครับ คงซัดได้หลายจานแน่นะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวนะ คลองนี่นะครับ คลองบางแพนะ เนี่ยสองฝั่งเนี่ยนะฮะ มันเป็นทางไปได้หมดเลยนะครับนะ อืม แล้วยาวทะลุไปออกเพชรเกษมนะ เราไปถึงเพชรเกษมก็ข้ามฝั่งไป วัดพระศรีนะ อ่า แล้วก็ขี่ตรงๆไปนะครับนะ มันก็จะไปออกโพธารามก็ได้ หรือขึ้นเหนือไปบ้านโป่งก็ได้นะ แต่ผมขึ้นสถานีโพธาราม รถไฟมาประมาณสี่โมงเย็นน่ะ ถ้าเกิดไม่ทันรถไฟตอนสี่โมงเย็น อีกประมาณเกือบสองชั่วโมงก็มีรถไฟหัวหินนะครับนะ อ่ะวิ่งเข้า กรุงเทพนะครับนะหัวลำโพงนั่นแหละ คือมีรถพับแล้วก็สบายนะครับ รถพับนี่ไม่ต้องเสียเก้าสิบบาท และรถพับนี่นะครับ พับขึ้นสายไหนก็ได้นะ เพราะถ้ารถใหญ่ไม่ได้ทุกขบวนนะครับนะ รถใหญ่ในสายหัวหินนี่ขึ้นไม่ได้นะ ต้องสายหลังสวนอย่างเดียวนะ โอเค ก็เลาะไปตามคลองเรื่อยๆนะ อืม ก็ ถ้าเจอวัดอะไรก็จะแวะแล้วกันนะครับนะ ไหนๆวันนี้ก็มาวิ่งเส้นนี้แล้ว เส้นทางเล็กๆ เส้นหนึ่งในจังหวัดราชบุรีนะ อย่างที่บอกคอนเทนต์ผมแม่งไม่มีทางตันนะ ไปวันละเส้นเนี่ยนะ แล้วแต่ละเส้นนี่ก็ มีเป็นร้อยเป็นหมื่นเส้นทางนะครับนะ ยังมีที่อีกมากมายนะครับ ที่เรายังไม่เคยไปนะครับ นะ ไม่ต้องบนโลกใบนี้หรอก ในประเทศนี้นั่นแหละนะ ใครแบบเคยเที่ยวครบทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ผมว่าล้านคนจะมีสักไม่กี่คนนะ แบบไปทุกจังหวัดจริงๆนะ ทุกอำเภอเลย หาได้น้อยนะ ต้องเป็นสายแบบเที่ยวจริงๆ ความจริงอ่ะผมก็ชอบเที่ยวอ่ะ แต่การเที่ยวไกลมากมันติดอยู่เรื่องเดียวครับ เรื่องตังค์นะครับ คือถ้าเกิดผมไม่ทำคอนเทนต์แบบคนอื่นอ่ะ นะ ไม่ได้ออกแม่งบ่อยๆนะครับ แบบเก็บตังค์ อ่า เที่ยวสัก สองเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็สามารถแบบไปเหนือไปใต้อะไรอย่างเงี้ยได้ครับ แบบ นอนโรงแรมแบบว่า อ่า สี่ห้าคืน อะไรอย่างเงี้ยได้ แต่พอทำคอนเทนต์เนี่ยครับ นะ ทำให้เงินมันเริ่มจำกัดจำเขียดนะครับนะ แบ่งมาทำคลิปเนี่ย คลิปละห้าร้อย ห้าร้อยนะครับนะ ห้าร้อยแปดคลิปก็สี่พันแหละใช่ไหม บางเดือนออกสิบคลิป นะครับนะ ก็เท่าไหร่อ่ะ ห้าพันต่อเดือนแล้ว เอามาลงคลิปโดยไม่มีรายได้นะครับนะ บางคนไม่รู้ นึกว่าผมโหผมออกเยอะขนาดนี้นะครับนะ ผมต้องได้รายได้จาก YouTube แน่เลย ไม่ ทุกวันนี้ยังเปิดฟรีอยู่เลยนะครับเนี่ย อ่า ไม่ได้ตังค์สักบาทจากมันเลย นะครับ ดูง่ายๆช่องผมไม่มีโฆษณาใช่ไหม เพราะผมไม่ได้เปิด อ่า หารายได้ยังไงอ่ะ อืม ใกล้ถึงหรือยังวะ ร้าน ผมไม่รู้ออกแยกไหนวะ อ่า รู้ว่าแค่เลาะคลอง แต่แยกไหนไปร้านก็ไม่รู้ โอเค น่าจะเลี้ยวตรงประตูน้ำเนี่ยนะ เออ ย้อนไปนิดหนึ่ง พอเมื่อกี้ผมน่าจะเลย มาหน่อยนะ โอเค โอเค ถึงซอยต่อไป เลี้ยวซ้ายขึ้นนะครับ ซอยต่อไป ซอยเล็กนี่ นะ มันมีอยู่ซอย ใช่เปล่าวะ อ่ะ ซอยนี้ โอเค ฮะ ซอยขึ้น ขึ้นอย่างเดียวนะ โอ้ยทางนี้ไม่ยากเลย ขากลับก็ง่ายๆเลาะคลองอย่างเดียว จำไว้ครับนะ หาที่มันเป็นคลองเป็นอะไรอย่างเงี้ย จุดสังเกตง่ายๆ อ๋อนี่ไงก๋วยเตี๋ยวกลางบึง เจอแล้ว ร้อยห้าสิบเมตร ป่ะ เออ พูดถึงผมนี่ก็ ไม่ได้ชมตัวเองนะ ก็เก่งนะครับนะ ไปที่ไหนก็ไปถูกหมด ความจริงที่ไปถูกไม่ใช่อะไร Google Earth นะ Google Map นั่นแหละนะ ความจริงต้องยกความดีความชอบให้ Google Map ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับนะไม่มี Google Map นะครับ กว่าจะจำทางได้ครับแต่เนี่ยเรามาประมวลผลนะ เอาทางใน Google Map แล้วก็ลองวิ่งมาดู นะ แล้วเราก็ประมวลผลในสมองเราว่า ทางนี้อ๋อตรงนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย อืม ทุ่งนาจริงๆนะ สวยๆนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือกลางบึง ถึงแล้ว โอเคเข้าทางไหน ทางนี้บอ ร้านน่าจะเปิดเพราะว่ามีรถ ก๋วยเตี๋ยวเรือกลางบึงบ้านริ้วไม้ ป่ะเข้าไปกินกัน ร้านนี้ชัวร์ ป่ะ ร้านก็อยู่ลึกเหมือนกันเนาะป่ะ ต้อนรับสู่ตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ครับถึงแล้ว เตี๋ยวเรือริมบึงนะโอ้ สวยเหมือนกันนะ สถานที่ เลี้ยงปลาด้วย ร้านริมบึง อ๋ออย่างสวยอ่ะ อืมหม้อไฟ นะครับ ก็วันนี้วิ่งตรงมาจากโพธารามนะครับนะตรงนี้คืออำเภอบางแพนะครับนะ อืม ร้านอยู่ริมบึงจริงๆอ่ะนะ ดูสิ ครับ ผมสั่งเมนูหม้อไฟนะครับ นี่แปดสิบเก้าบาทนะ แล้วก็นี่ครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นบะหมี่นะ อ่ะ นี่เข้มข้นอยู่นะครับ ชามนี้สี่สิบบาทนะครับนะ บรรยากาศดีไม่แพง นั่งรถไฟมาแล้วก็ปั่นเข้ามากินได้นะครับนะ จานนี้เป็นหมูนะครับ ไม่ต้องปรุงเลย รสชาติเยี่ยมแล้วนะครับ น้ำตกที่นี่ อร่อยจริง รสชาติแบบว่าเผ็ดกำลังดีนะครับนะ ผมชอบน้ำตกรสเข้มข้นอย่างเงี้ยนะ น้ำข้นๆคักๆโอ้อร่อยนะครับ น้ำข้นอย่างนี้แปลว่าใส่เลือดเยอะๆ แจ่ม นี่ครับ ชื่อร้านครับ กลางบึงคอฟฟี่นะครับ มีน้ำตาลสดบ้านแพ้วด้วย อืม อร่อยมากเลยนะครับ ร้านนี้ คือมันไม่เผ็ดมากอะ แต่ผมชอบมันข้น เข้มข้นมาก ก๋วยเตี๋ยวที่เข้มข้นเนี่ยจะอร่อยนะครับ ชอบจริงเลย อย่างเงี้ยครับ เขาเรียกว่าเยี่ยม อ่ะ ผมสั่งเส้นหมี่ลวกมานะครับนะ คือจะสั่งข้าวผมก็ อ่ะ อยากกินเป็นเส้นหมี่มากกว่า อ่ะ ใส่ไปชามใหญ่นะ อืม แล้วกินอย่างนี้ครับ เกาเหลานะครับ โอ้โห เนื้อ ให้โคตรเยอะเลยอ่ะ นี่แปดสิบเก้าบาทเองนะฮะ ว้าว นี่แบบว่าพอๆกับร้านฟาตินชิ้นสะดุ้งอ่ะ แต่ร้านฟาตินร้านนั้นนะครับ อ่า เท่าไหร่ร้อยกว่าบาท อันนี้แปดสิบเก้า แต่เสียดายหม้อไฟมันมอดไปแล้วนะครับ ทิ้งเอาไว้แบบ ไฟหมดแล้วนะครับ ไม่เป็นไร แต่ก็ยังร้อนอยู่นะครับ นี่ครับ ชิ้นเบลเลอร์เลยครับ เนื้อ ดูเนื้อเลยครับ อ่ะ สั่งมา เนื้อเปื่อย โอ้โห สุดยอดนะ ของโปรดเลยนะครับ ดูเลยครับ ชิ้นนี้โคตรน่ากินนะครับ อืม อืมวิวก็สวยอาหารก็อร่อยนะ เยี่ยมว่ะ ร้านนี้ อ่ะแคบหมูหน่อย นะฮะ ให้เยอะนะเนี่ย ลูกชิ้นก็บานเลยนะครับ เนี่ยเนื้อเปื่อยชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ลาดครับไป ว้าวสุดยอดร้านนี้ อยู่ลึกนะครับ แต่อร่อย นะ แต่ก็ ขี่ไม่ได้นะครับ จากสถานีโพธารามก็ ขี่มาถึง วัดคงคานะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาตลอดเลย นะ ก็ขี่ยาวมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงวัดศรีอารยะนะฮะ มันจะมีทางลอดใต้เพชรเกษมแล้วก็เลาะคลองคือคลองที่ผมปั่นมาเมื่อกี้ นะก็เลาะมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาเลี้ยวตรงประตูน้ำนะครับนะ มีประตูน้ำเดียวนะครับเลยวัดหลวงมาหน่อยนะ แล้วก็เข้ามาตรงเนี้ยนะ ผมก็ชอบเป็นเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยร้านนี้ยู่ฟันจริงๆครับ อ่ะลูกชิ้นก่อนไป อืม โอเคครับอย่างที่บอกไปปั่นเที่ยวกันต่อโอเค นี่ครับ ตอนเที่ยงพอดี <laughs> คนเยอะเลยนะ ขี่มาก่อนเที่ยงคนเลยน้อยโอเคไปวัดพระศรีอารยะกันครับนะโอ้ ไปต่อครับ แหมร้านสวยจริงๆนะ ข้างในเป็นบึงนะ ข้างนอกเป็นทุ่งนา เนี่ยอย่างเงี้ยทุ่งนานะ ไม่น่าเชื่อ นะ พอตอนเที่ยงคนเยอะนะครับ เห็นเข้ามาอย่างนี้ก็เหอะนะอืม มันเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งนะครับนะ ผมเคยหลายทีบางทีไปถ่ายร้าน ก็ว่าไกลอยู่นะ อยู่กลางทุ่งนา บางทีเข้าคลองไปแบบ ลึกอะนะ แต่ความรู้สึกผมว่ามันอยู่ลึกอะนะ มันไม่น่าอยู่โซนแบบว่าที่เขาทำงานอะ โซนที่เขาทำงานเช่นโซนแบบ โรงงานโซนออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาเที่ยงทีไรนะครับนะ อืม คนเยอะทุกทีนะ มันเป็นเรื่องแปลกนะครับ ตรงนี้ก็โหก็อยู่แบบลึกนะผมว่าลึกนะ เข้ามาในสงในสวนอย่างเงี้ย ไม่น่าเชื่อนะครับนะ ว่า พอเที่ยงแล้วคนก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็มันแปลกจริงๆนะครับนะ เออ ผมเคยเจอร้านหนึ่งนะฮะ ถ้าไม่ใช่ตอนเที่ยงก็ไม่ค่อยมีคนนะครับนะ พอเที่ยงปุ๊บแล้วไม่รู้คนมาจากไหนกัน ผมลืมทางไปแล้ว <laughs> บนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ผมว่ามันน่าจะมีทางออกไป คลองนะฮะ อืม น่าจะออกคลองได้ ถ้าเจอคลองก็แปลว่าใช่ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ผมว่าคลองมันน่าจะอยู่ทางซ้าย โอเค เจอคลองแล้ว เจอคลองก็ไปถูกแล้ว นะฮะ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับนะ วิธีการแบบว่า ไปง่ายๆจำง่ายๆนะครับ อ่า ถ้าเกิดตรงไหนมันมีแนวคลองอ่ะ แนวแม่น้ำอ่ะ ไปตามแนวมันอ่ะนะครับนะ ดอกแดกดอกแดกไปนะครับ ไม่มีหลงนะครับ บางทีทางแบบว่าเลาะข้างในที่มันไม่มีแนวคลองบางทีงงเหมือนกันนะ อ่า เราไม่ใช่แถวถิ่นเราไง แต่พอมีแนวคลองนี่ก็ เรารู้นะครับว่า ขี่ไปตามแนวเนี่ยนะ ยังไงเดี๋ยวก็ไปถึงนะครับนะ ก็เนี่ยขี่ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไปวัดหลวง เดี๋ยวไปตัดเพชรเกษม เข้าวัดอะไรวะ ผมก็ลืมชื่อไปแล้ว วัดพระศรีนะครับ วัดพระศรีอารยะ เนี่ยผมไปไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวอะไรเลยนะ เพราะว่า แนวคลองเนี่ยถึง หาทางแบบว่า ที่เป็นทางหลักให้เจอนะ พอเจอทางหลักเราก็รู้แล้วว่าไปทางไหนครับ พอเรารู้ทางหลักคือตรงไหน อ่า ถ้าเกิดมีโอกาสมาวันหลังก็ได้แบบว่าขี่แบบแยกซ้ายแยกขวาบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะ สิ่งหนึ่งที่ผมสบายใจนะครับ เวลามาถ่ายคือ ได้มาถ่ายร้าน พอกินเสร็จนะครับนะ คือไม่ต้องมีกังวลแล้วไงว่า ไปถึงร้านจะเปิดหรือเปล่า อ่ะ ไปถึงของจะหมดหรือเปล่า นะครับ พอถ่ายแล้วอะไรเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ สบายใจ ถ่ายวัดถ่ายอะไรได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแวะนะ ทีละวัดเลยนะ ขอต้อนรับสู่เมืองกบิลพัสดุเลยเหรอ ว้าว วัดอะไรวะเนี่ย โอ้ สวยว่ะ ตรงนี้วัดกลางบางเย็นนะฮะ ตรงนู้นเจดีย์อะไรไม่รู้ ดูทีละอัน นะครับ นี่คือ โอ้เจดีย์อะไรเนี่ย มีพระสมเด็จรอบเลยเนาะ พระสมเด็จหรือเปล่า นะครับแต่สวยจังเข้าไปดูดิ อือหือ อ๋อ ข้างในฮะ อุตส่าห์ทำซะสวยเลยแต่ดูดิ พอนกมันเข้ามาอยู่อ่ะไม่มีใครทำความสะอาดนะ ขี้นกทั้งนั้นเลยนะ เสียดายที่ภายนอกดูสวยนะครับ นี่ดูฮะ ขี้นกนะฮะ อันนี้คงเป็น ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะ ถ้าผมจำไม่ผิดสมัยเรียนนะ ผมก็ไม่เก่งเรื่องประวัติศาสตร์พุทธศาสนาซะด้วย นะครับแต่นี่น่าจะเป็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้า อันนี้ในอินเดียนะสวนลุมพินีพุทธคายา พาราณสี กุสินาราอะไรเงี้ยนะ โอ้ยนกเยอะว่ะ เราไม่มีใครทำความสะอาดอ่ะดูดิอ๋อ รู้ละที่นี่คืออะไร น่าจะจำลองบอกว่าพุทธประวัติสถานที่ ของพระพุทธเจ้านะครับนะ นี่ไง นะครับสถานที่พระพุทธประวัตินะฮะ จำลอง นะข้างนอกอ่ะดูสวย แต่ภายในปล่อยให้เสื่อมโทรมนะ อันนี้ก็เหมือนสร้างไม่เสร็จด้วย โอ้ย กลิ่นขี้นกขึ้นขมคอเลยอ่ะ อ่ะ เราดูอีกที่หนึ่งก็พอแล้วนะ วัดนี้อุตส่าห์สร้างซะสวยเลยนะ แต่ปล่อยให้นกปลาขี้ทำรังโอ้ยไม่ไหว เข้าไปนี่แบบว่าเมื่อกี้นะกลิ่นขึ้นคอเลยอ่ะนะกลิ่นนกพิราบอ่ะอ่ะนี่อีกที่หนึ่ง นะครับ โอเค รอบๆเป็นพระสมเด็จนะ โอ้ยแต่สวยเหมือนกันนะ ดูจากภายนอก ว้าวมีเสาไอ้นี่ด้วย เสาอะไรไม่รู้ สูงสูงอ่ะ ผมว่าภายใน ขี้นกคงเหมือนกันอ่ะ โอ้ยอันนี้สะอาดหน่อย นะครับ คือ เป็นพระพุทธประวัตินั่นแหละนะฮะ ลงอนิจจังนะครับนะ เห็นแบบว่านางสนมแบบว่านอนน้ำลายยืด นี่ไง อันนี้แคว้นสักกะ ตรงโน้นเมืองพุทธคยา โอเค เดี๋ยวไปต่อดีกว่านะขอแวะวัดหลวงแล้วก็วัดวัดพระศรีอารยะนะครับนะ โอเคไป
A few moments later.
เมื่อกี้หมุนแล้วดังกรอบเลยนะครับแล้วตัวล็อกจักรยานผมนะฮะ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อนะ <laughs> ติดหน้ารถไม่ได้แล้วเนี่ยดูดิหักอย่างเงี้ย เออ โอเค ผมปั่นดูรอบวัดแล้วก็เข้าไปทุกอันแล้วนะครับนะแหม ดันหักซะได้นะครับนะ งั้นวันนี้ก็คงไม่ได้ขี่แบบว่าดูเส้นทางไปถึงวัดนู้นเลยนะครับนะ วัดพระศรีอริยะ ความจริงมันไม่น่าจะหักง่ายๆนะครับ แต่นี่หักคามือเลย ผมขยับมุมให้มันตรงหน่อยเดียวแค่นั้นเอง โอ้โห กรอบเลย โอ้โห โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราวับไปที่วัดพระศรีอริยะกันครับ โอเคครับ ผมก็ปั่นมาถึง วัดพระศรีอริยะนะครับนะ ปั่นเลาะคลองมาเรื่อยๆแหละ ประมาณไม่เกิน สามสี่ โลนะครับนะ เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้นะครับนะ เพราะว่าขาตั้งกล้องจักรยานหน้ารถหักนะครับนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็สั่งใหม่ที่ Shopee ได้นะครับนะครับ ตรงนี้มีน้องวัวนะครับนะ อืม ทุ่งตรงนี้สวยนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงวัวนะฮะ ก็น่าตั้งแคมป์นะครับนะ แล้วก็มีลานเบียร์นะฮะ เออทำไม่ได้ตรงนี้ในวัด ลืมไป นะ โอ้ มีทั้งวัวทั้งม้านะครับ ตรงนู้นม้า อ่ะ เข้าไปในวัดกัน เข้าทางนี้เลย นะ ว้าว เป็นโบสถ์ทองทั้งหลังอ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปดู
Normal temperature.
ว้าว โบสถ์สวยมากเลย นี่ครับ มีภาพประติมากรรมนะ แต่ผมอ่ะชอบโบสถ์ด้านนอกมากกว่านะ สวยดี นะครับ ทองทั้งหลังเลย อ๋อ เพิ่งเห็น นี่ ข้างใต้ก็มีที่ให้ลอดโบสถ์ ลอดไปไหนวะ อืม ลอดเฉยๆนะครับ ไม่มี พระเลย ขอให้รอดพ้นการเจ็บป่วย นะ โอเคครับ ถ้าเกิดหากชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ กด subscribe ให้ด้วย แล้วคลิปหน้าผมพาไปไหนค่อยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ